สวัสดีค่ะ รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไทยเจอมรสุมทุกภาคฝนตกหนักกทม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ กรมอุตุเผยมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและไทย ทำให้เหนือ อีสาน กลาง ตะวันออก ใต้ ฝนตกหนัก ระวังน้ำป่าไหลหลาก ขณะที่กรุงเทพมหานครมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ เมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม หกสาม พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมประเทศไทยและอ่าวไทย ทำให้ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้มีฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยของภาคเหนือและภาคใต้ ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากได้ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือเมฆมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู หนองคาย บึงกาฬ ขอนแก่น อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ นครราชสีมาบุรีรัมย์ และสุรินทร์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี นครสวรรค์ ชัยนาท นครปฐม และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชล ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก เมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ เจ็ดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลม ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล เมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ค่ะนี่ก็คือพยากรณ์อากาศประจำวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ กรมอุตุเตือนมาภาคใต้และภาคเหนือมีฝนตกหนักนะคะ ให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงนะคะ เฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ แล้วก็ออกเรือนะคะ ให้เช็คคลื่นก่อนนะคะ ขับรถขับเรือให้ค่อยๆไปนะคะ ค่ะ ให้ทุกท่านปลอดภัย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ พบกันใหม่วิดีโอหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือนรับคลิปใหม่ๆค่ะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย